สิ่งใดให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์เป็นความสุข ก็เรียกว่าดี สิ่งใดให้โทษให้ความทุกข์ แก่ทุกฝ่ายหรือฝ่ายใดก็ตามเรียกว่าไม่ดี ที่มันยังมีสิ่งที่ไม่เป็นอย่างนั้น ในชั้นพื้นฐานที่สุด ก็หมายถึงแผ่นดินก้อนหิน พื้นโลก อะไรก็ตามที่ไม่ต้องบัญญัติว่าดีหรือไม่ดี ที่นี้ที่สูงสุด ก็คือพระนิพพาน พระนิพพาน มีความหมายเป็นที่ดับ แห่งคุณค่าสำหรับยึดถือ จะถึงพระนิพพานได้ ก็ต้องมีจิตใจชนิดที่ไม่หลง สิ่งนั้นว่าดีไม่หลงสิ่งนี้ว่าชั่ว ดีหรือชั่วไม่มีความหมาย ทำให้จิตใจมัน ว่างไป ถ้ายังดีหรือยังมีสุขก็เรียกว่าดีมันก็ดีอยู่เพียงเท่านี้ ถ้าจะให้สูงยิ่งขึ้นไปกว่านั้นก็คือไม่มีความหมายว่าสุขว่าทุกข์ ไม่มีความหมายว่าดีว่าชั่วไม่มีความหมายว่าบุญว่าบาปไม่มีความหมายว่าได้ว่าเสียว่ากำไรว่าขาดทุน ว่าหญิงว่าชายอะไรก็ตามทุกคู่ไปเลยอย่างนี้ หมดความหมายที่จะบัญญัติ ว่าดีหรือไม่ดี คือมันเหนือขึ้นไปจากดีจนถึงว่าง จำกันง่ายๆก็ว่า ชั่วหรือทุกข์นี่อันดับต่ำสุดเร็วสุด สูงขึ้นไปก็คือ สุขหรือดี นั่นก็อันดับหนึ่ง สูงไปกว่านั้นก็คือว่าง ไม่มีความหมายแห่งชั่วหรือดี โดยเฉพาะจิตใจ ของพระอรหันต์ มันจะเข้าใจได้ก็ต้องเปรียบเทียบกับจิตใจในขั้นต้นคือของปุถุชนคนธรรมดา ซึ่งไม่ค่อยจะรู้อะไรทำอะไรผิดพลาดเพราะความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ตัวเป็นกิเลสหนาแน่น ทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลงแล้วก็ทำอะไรไปตามความเห็นแก่ตัว นี่เรียกว่าเลวมาก ที่สูงขึ้นไป ก็ หมดความเห็นแก่ตัวชั้นหยาบหยาบนั่น ไม่ทำชั่ว ได้ต่อไป ก็ทำความดี ทำแต่ฝ่ายที่เรียกว่าดี แล้วก็มีความสุข แล้วก็พอใจ ในความสุขพอใจอยู่ในความสุขเรียกว่าเสวยสุขอยู่ด้วยความพอใจ นี่ก็เป็นชั้นสูงชั้นสูงอยู่มากทีเดียวถ้ามาเทียบกับ ธรรมดาสามัญแล้วก็สูงมากทีเดียว มันเป็นชั้นสวรรค์ชั้นพรหมไปนู่น มีความรู้สึกพอใจแหละเป็นสุข ทีนี้มันยังมีอะไรสูงไปกว่านั้นอีก คนทั่วไปคิดว่ามันควรจะพอแล้วถ้ามีแต่ความรู้สึกที่พอใจแหละเป็นสุข มันยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ชั้นเหนือไปจากนั้น ไอ้ดีดีชั่วชั่วสุขสุขทุกทุกนี่เป็นชั้นที่อยู่ในโลก ที่มีอารมณ์ให้เกิดความรู้สึกดีชั่วสุขทุกข์ มันเป็นเรื่องเหนือโลกเหนือไปจากโลกเรียกว่าโลกุตตระ ไม่ให้ความสำคัญหรือความหมายหรือคุณค่าใดๆแก่สุขหรือทุกข์ มันเลยว่างไปมันว่างไป มันจนถึงกับว่าไม่เสวยอารมณ์ใดๆมีจิตว่างไม่เสวยอารมณ์ใดๆ